รถน้ำมันนะครับ เก๋งหนึ่งต่อสิบของคุณธนวัฒน์นะครับ ก่อนจัดส่งจากทางร้านตุ้ยแมดทอย โอเคครับ เดี๋ยว test ก่อนจัดส่งนะครับ อ่าน้ำมันที่ซื้อเพิ่มนะครับนี่ครับอย่างนี้ body นะครับ อันนี้สติกเกอร์นี่ body ของตัวรถ อ่าคู่มืออยู่ในกล่องนะครับ โอเค อันนี้สตาร์ทเบื้องต้นก่อน โอเค